สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Smile Channel กับวันสบายๆค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ในวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน จะมีทีวีช่องไหนบ้างที่ถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ค่ะ